สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่นี่ UK นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนมาอยู่ที่ไหนรู้ไหมนี่อยู่ในป่าเก็บแบล็คเบอร์รี่ค่ะ ต้นนี้คือเป็นต้นที่อร่อยนะคะดาชิมมาทั้งป่าแล้วนะ แล้วลูกใหญ่กว่าเพื่อนด้วยค่ะตรงนี้ นี่ เก็บเลยจ้า เก็บเลยจ้า เอาไปกินกับโยเกิร์ต breakfast ตอนเช้าอร่อยมากเพื่อนๆ หรือจะเอาไป bake กับเออะไรนะ apple pie นะคะ สุดยอดค่ะเพื่อนๆ เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆดาบอกแล้วว่ามาเป็นเพื่อนกับธรรมชาตินะคะ ทุกอย่างมันเหลือเฟือ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราอยู่กับธรรมชาตินะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเข้าใจคำว่าเหลือเฟือมันเป็นยังไง เหลือเฟือและแบ่งปันคือมึงมีอะไรนะ มึงมีปัญญาเก็บได้มึงเก็บไปเลย <laughs> ประมาณนี้ตรงนู้นนี่ดาจะเข้าไปยังไง ดาจะเข้า เพราะว่าลูกมันใหญ่มากนี่ ดาจะเข้า ดาจะเข้า ฉันจะเข้า ฉันจะเข้า ห้ามฉันไม่ได้ ฉันเป็นคนดื้อ ฉันเป็นคนดื้อ <laughs> นี่ และแล้วดิฉันก็ทำการสำเร็จเห็นไหม ดูลูกมันค่ะเพื่อนๆ จะให้ดาทิ้งได้ยังไงดูดิ เดี๋ยวมันก็ต้องร่วงทิ้งอ่ะ หรือว่านกกินดูดิ ดูสิคุณ ลูกมันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเลย เพื่อนเอ้ยนั่นน่ะนู่นน่ะ ลูกใหญ่จริงๆ ต้นนี้นี่แบบว่าหมายตาไว้เลยค่ะว่าเราสุกแล้วต้องมาเก็บเพราะว่าเขาลูกใหญ่แล้วเขาอร่อยค่ะ เหมือนเขาได้แดดได้ตำแหน่งแบบเต็มที่ดูดิ บ้าอยู่ในป่าแบล็คเบอร์รี่อู้ยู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 ถูกและดีไม่มีค่ะมีแต่ฟรีและดีที่นี่ที่เดียว นโยบายของดานะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราก็ดูธรรมชาตินี่ตรงหน้าดิฉันนะคะ นี่หน้าดิฉันอยู่ตรงนี้นี่นี่ดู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 เก็บเสร็จแล้วทีนี้เราก็เดินทางกลับบ้านดู ดูเส้นทางเดินกลับบ้านดูค่ะ คุณคุณคะดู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  ธรรมชาตินี่แบบว่านะคะเพื่อนๆ ไม่มีคำซี่ว่าวนะคะ นี่แบบว่านะ ดูดอกไม้สิคะผึ้งก็เยอะ เห็นไหมคะว่าผึ้งเข้ามาเอาเกสรเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยผึ้งป่า แต่ว่าพวกนี้เดี๋ยวก็กลับไปนี่ค่ะ มาดูดูเส้นทางที่ฉันเดินกลับบ้าน พร้อมกับราชแบล็คเบอรี่ของเรา โอ้ยสุขใจสุขใจค่ะเพื่อนๆ สุขใจดูดิ เดินแบบว่านะ บ้านแล้วมาทำการนี่เลยค่ะล้าง ล้างเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำทิ้งสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็ได้แบบว่านี่ healthy juicy นะคะ นี่ <laughs> เยอะไม่เยอะก็ดูเอาประมาณเกือบสองโลได้ <laughs> ไปเก็บกันนะแบล็คเบอร์รี่มาแล้วนะคะเพื่อนๆ ลูกใหญ่ๆโตๆนี่